สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องนครวงศาเสกครับ ดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้อง มื้อนี้เล่นอยู่ที่บ้าน โอ้ บ่แม่นบ้านดิ วัดดิ วัดคือบ้าน
วัด วัด บ้าน วัด วัด
วัดคำปะกั้งบ่
วัด วัดบ้าน
วัดบ้านจะได้ วัด
โอ้ย วัด วัดป่า
วัดคำปะกั้ง อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้มาแบบใส่สูท มื้อนี้บ่ได้เล่นตลก <laughs> มาใส่สูท ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วล่ะพี่น้อง เตรียมตัวสิออกไปร้องเพลงนะครับ อุ้ย พ่อใหญ่เสิร์ช คือจะมีพี่น้องมาหลายแท้ โอ้
มีแต่ผู้หล่อๆ เด้พี่น้อง
ฐานแฟนคลับเจ้าบ่พ่อ
มาแล้ว
โอ้
อายุมาโมเพิ่นบ่เอิ้นกันมาหมด
เอาเพิ่นเสื้อเหลืองคือเขียนคิ้ว เขียนให้เพิ่นติ
คิ้วจังซี่เอง
คิ้วจังซี่บ่
หน้าเป็นเอกลักษณ์
ติ ชื่อหยังก่อ เจ้าชื่อหยังก่อ
ขี้โดด
ชื่อโดด เจ้าดิ เจ้าชื่อหยังนี่
นิก
ชื่อนิก
อ้ายชื่อเทิด
บ่ได้ถามหม่องนี่ โอ้ คือมีพี่น้องแท้
หลาย ใครตอนบ่เอิ้นกันมาหมดอ่ะ
อิหยังก่อ
ใครตอนมันบ่เอิ้นกันมาหมดอ่ะ
โอ้ คือแน่นอนแท้
ที่บ้าน โอ้
โอ้
ที่บ้านคนว่าโลกพระราช
ยาย ตลกเขาบ่ให้เล่นนี่ เจ้าคือแต่งตัวงามแท้
มันสิบ่ได้เงินนำเขา
ติ
รักษาหน้าที่
เล่นให้มันสมบทบาท
เขามาเอาเงินคนดี
มารับจ้างเพิ่น
ครับพี่น้อง พ่อใหญ่เสิร์ช โอ้ อีสานเรามีแฟนคลับมาหาเนาะ
ขอโทษหลายๆ ครับ
ตะปอแต่แปะอยู่
อาจจะสุดรอบกว่าพระเอก
เหยียดใจ เหยียดแจ้งอันเหยียดใจพนักงาน
สติ สติ
สติ สติ
นี่แจ้งอันเพื่อช่วงลำพร้อม
เอาเขาว่าอาจมาแกล้งนี่เขาว่า
บ่แกล้งอยู่ แต่ว่าขนาดที่คงเหลืออยู่ ก็ต้องได้ตั้งแต่ตี 3 ครึ่ง
แต่งรถแต่งหน้าได้เงินแล้วแต่งรถ
เฮ้ย พวกกันบ่ได้แกล้งหยังอยู่ดอก
ครับ บรรยากาศหลังฮ้านพี่น้องนั่งโซเลกัน เตรียมตัวสิขึ้นฮ้าน โอ้ พ่อใหญ่เสิร์ชแต่ใส่สูทนักร้องเอาเด้
โอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว ยังเนี่ย พ่อลุงข่อยอะ
โอ้ พ่อลุงพะนะ
เบื่อหน่อย
นี่แฟนคลับเด้นี่
มันน่ะขับกูอะ นอนกูบ่ดีใจเสียมันขับ
ไปหยัง
แฟนคลับ
แฟนคลับเนาะ
มันมาขับให้นะ ว่ากูขับเอง
บรรยากาศพี่น้อง ก็เลยเก็บมาฝากพี่ฝากน้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน อุ้ย แฟนคลับพ่อใหญ่เสิร์ชคือยังอันนั้นแท้ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัว โอ้พระเอกแม็กวงศิลป์
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวอวยกล้องไปหาก่อน
อ่า
เออ
คนผู้ให้เย็บมาไทยเอาหลาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ขึ้นน้ำมูจักเพลงไปนี่
ยังไม่ได้ขึ้นอยู่ครับขึ้นแต่ช่วงงานน่ะเม็ดเล่ครับ
หรือแต่ไม่เล่บ่
แมนครับ
เออเดี๋ยวก็ได้ขึ้นออกผู้ใดได้ขึ้นผู้นั้นได้เงินแล้วดิ
ครับ
พอได้เงินแล้วได้ข่อยขึ้นเที่ยนึงแล้วข่อยได้ค่าตัวแล้วดิ
แมน
สบายใจแล้วดิข่อย
คันเขาทำงานแล้วเขาก็ได้เงินโหลด
แม่น
แมนครับ
ลูกพี่นั่นเจ้าอยู่เนี่ย
เออหนูนี่ล่ะนั่งนี่ล่ะ อันไหนก่อน เออนั่นล่ะตัวแท้เพิ่นแล้วนั่นน่ะ ถ้าขึ้นตอนไหน
ฮะ
ถ้าขึ้นตอนไหนคือตอนล่ำบ่
แมนครับขึ้นตอนล่ำครับ
โอ้คือได้บล็อกตาแลตาเขียวข้างเดียวไม่ใช่ดิ
เพราะว่าพ่อใหญ่เชิดมื่อนี้พ่อใหญ่เชิดสวนนี่อย่างบัวแล้วเลยก็ปั้นทุบ
บ่
ครับ
พระเอกเขาบล็อกตาสีดำ
แมนบ่
เออไปบล็อกสีแหล่สีสิวจังได๋
อันนี้นางเอกเด้อดิ
โอ้ย สวยครับ
เดี๋ยวน้องไปไหนนอนมันครับ
ไปพอไปคือแต่งตัวโดนแท้
เดี๋ยวเราก็แล้วเว้ยใจเย็น
แต่งหน้าตลก
เขียวงามส่ำใดนี่เป็นจังได๋ เกี้ยน้อยก็แล้วแล้วเด้อบัดนี้
แล้วทางนี้
พุ่นน่ะอุ้ยมันแม่ป้า
เนี่ยหมดตัว เขาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมา
ไปเฮา ไปหาเอาเงินมีผู้สิเตรียมไว้เฮาอยู่ผู้ละแสนละแสน
ฮะ
เงินติบหวะ
ผู้ใดเตรียม มาบอกแต่กูดีใจเถอะ
คิดว่า
บ่ได้คนสุดไปเปลี่ยนทั้งเวทีพุ่นติ
แสนลำบาก
คิดว่าดอกหวะ
แสนลำบาก
สังว่าเท
แสนลำบากที่เขาสิให้
โอ
แสนลำบาก
้
ซุมื้อนี้20
มึง
บาทก็ยังยาก20 บาทก็ยังยากอยู่
โอ้ เตียน
ตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจครับ
พี่สิคมใจให้
ชีวิตตลกพี่น้อง มีผู้มักอยู่แต่บ่มีผู้หลง
โอ้ถามข้าก็ถามน้ำตลกนี่แหละถามข้าวพระเอกดิ
พระเอกเขาพระเอกกับพระเอกเนาะ
เออก็ถามข้าวพระเอกแต่ว่าหางมาถามน้ำตลก
ตลกเขาบ่ถามหรอก
อีเพิ่นมาถามอยู่
ถามว่าจั่งใดถามทางบ่คือจั่งใด
พระเอกนั่นพระเอกนี่นั่งอยู่ใส่ลูก
ตลกบ่นั่นคือ
โอ้เขาถามว่างี้
เขากระถามอยู่
โอ้เขาถามอยู่ท่าน
ตลกก็ได้เขากระถามอยู่
ตลกแต่หัวว่าหลับเนี่ยคือเขาว่าเด้อจริง
ตลกเขาก็ถามอยู่ตลกบ่นั่น
ตลกบ่นั่นเขาว่า
หัวไปหัวมาขนาดนี้
โอ้ย ไปไปไปเฮา ไป ไปล้างห้านกันพี่น้อง
เพราะว่านอกจากนี้ก็บ่มีผู้คบนะ
เออ สร้างว่าแท้ พูดดีๆ <laughs> ไปไปเฮาขึ้นห้าน ครับย่างเข้าหลังห้านพี่น้อง โอ้
มา
สามเท่าพักกันยังสามเท่านี่ ฮะ
น้อยดีดี
โอ้ยท่าน ฉันท่านบ่ได้
ผู้ดีมาเลย เนี่ยแต่ตัว
ท่านบ่ได้
ไปอย่างหมด
อันนี้ บรรดาพระเอกนางเอกรุ่นอาวุโสพี่น้องกำลังรับประทานอาหารอยู่จ้าจ้า เดี๋ยวพี่น้องลังหันโอ้ไปใช้เลย ซื้อน้ำ ร้านค้าอยู่พุ่นนี่ ร้านค้าพระเอกปักไหม
โอ้
ไปซื้อลูกชิ้นบ่
ข้างนอกก็แซ่บ
ที่เออไปสัน ฮะ เว้าให้เราเด้อ ไป เว้าให้เราแล้ววะ ยกโป้ใส่ยังสิว่ากัน เอ้าไปใส่
ผมไป
ที่โอ้ เอ้าไปใส่อีก โอ้ หลังเวทีพี่น้อง อ้าวสอดาม ทำอะไร เฮ็ดอีหยังเนี่ยนี่มาลุยกล้วยกวกเตะ
กำลังเรียมเลี้ยงชุดกิน ผู้ไทยอ๋อลวกซื้อน้ำมาเร็ว วะ ยังเบิด น้ำปลาเบิดไม่ตายแล้ว
ยังลูกวะนี่
ลูกตัว
ป้าดลูกคือกับแม่คือเป็นจังได
ตั้งเอง
โอ้เพิ่นมีเด็กเลี้ยงเนาะซุมื้อนี้
รักไทยกันสิ
อ๋อถ่ายแล้วเนาะ
โอ้จะไทยอย่างเนาะ
โอ้ยถ่ายแล้วเนาะ พุ่นเบิ่งบอกกันแน่นางบ่เอาอิหยังตั้งแต่
โอ้
เอ้า
ทางใต้ทางใต้ตารางโอ้ยเนาะ
เอ้ย ซอยเล่าแน่นี่ซอยเล่าแน่นี่
เสื่องไหนเนาะนี่เนาะ กินบ่ครับนี่
บ่จ้า
ผู้ใดเนาะสัน
บ่ไม่กินค่ะกินจ้า
เปิดไม่เลย ไอออกพี่เอม
บ่ได้เปิดหรอก
กินขี้ม้าบ่ครับ
บ่ค่ะ
กินยังสัน
กินขี้เพี้ยนี่
ขี้เพี้ย
มาไล่ มาไล่มาไล่จะขึ้นห้านไหนเนี่ย มาไล่ มาไล่จะดอนโดยตรงเลย
อ่า
มาไล่มาจากต่างประเทศ มาไล่จากต่างประเทศพี่น้อง มาจากไหนก่อนออสเตรเลียอ๋อมาจากออสเตรเลีย ขอบคุณเจ้าของมาไล่ด้วยครับเด้อ จากมือหนึงก็ฮอดข่อยดอกว่า จากมือหนึงมันก็เลยตนข่อยดอก
เอาสิได้อยู่เป็นแสนบ่ละ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้
เออ
ให้ตัวไหนก็เอา
ซุมื้อนี้20 บาทก็ยังยากอยู่
มื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้20 บาทครับ
เออ อันนี้ต้นซา
ก็ได้20 บาท บ่คือดอกเฒ่าแล้ว
ผู้ว่าเฒ่ากันยังบ่ได้คือกัน
เดี๋ยวนี้แสดงไปตามหน้าที่ บ่มีผู้ใดเมตตาสงสารแล้ว เพราะว่าผู้ให้เฒ่าเฒ่า เฮ็ดช่องยูทูบก็บ่มีผู้ใดกดติดตามให้ ได้ปีหนึ่งแล้ว ผู้ติดตาม ท่านได้พอร้อยอยู่
ซุมื้อนี้คือบ่เห็นเฮ็ดซุมื้อนี้
ฮะ
ซุมื้อนี้คือบ่เห็นเฮ็ดช่องยูทูบ
เป็นหยัง
คือบ่เห็นลงคลิปซะเนาะ
จักสิถ่ายผู้ใดลงแน่ ย่านเพิ่นบ่เบิ่งให้
เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ ไปไปขึ้นฮ้าน โชว์นี้เป็นโชว์วัฒนธรรมครับพี่น้อง